เมื่อวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2564 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงและถวายเครื่องราชสักการะแด่ดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ทหาร ตำรวจ ข้าราชการในจังหวัดสุพรรณบุรี และประชาชน ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงษ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมพิธีบวงสรวงและถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มดอกไม้สดในครั้งนี้ด้วย ณ พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี